กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของไอ้จ้อนและนางอ้อยสองผัวเมียคู่ทุกข์คู่ยากที่ลาจากบ้านนอกคอกนามาเสี่ยงดวงชะตาที่กรุงเทพมหานคร ผ่านไปเนิ่นนานหลายแรมเดือนไอ้จ้อนกับอ้อยจึงได้ทำงานเป็นคนรับใช้อยู่ที่บ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง ไอ้จ้อนมีหน้าที่เป็นคนสวนส่วนอ้อยทำหน้าที่เป็นคนรับใช้คอยปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดโดยคนทั้งคู่มาทำหน้าที่แทนสองผัวเมียคนเก่าที่เพิ่งลาออกไป และที่นี่ก็ยังมีลุงเขื่องทำหน้าที่เป็นคนขับรถ และก็มีป้าจูทำหน้าที่เป็นแม่ครัวหุงหาอาหารให้กับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงได้รับประทาน เอ้ยไอ้หนุ่มมึงมาจากไหนวะเนี่ย ผมมาจากบ้านนอกครับลุงมึงชื่ออะไรวะ ผมชื่อจ้อนครับอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมอายุยี่สิบห้าปีครับเอ้ยอายุยังน้อยนิดอยู่เลยอะหน้าตามึงก็หล่อหุ่นห้างมึงก็ดีผิวสีแทนกล้ามเป็นมัดๆทำไมถึงมายึดเอาหน้าที่เป็นคนสวนตัดแต่งกิ่งไม้แบบนี้วะ อนาคตดีๆทำโรงงานก็ได้ทำไมมึงสองผัวเมียถึงไม่ยอมไปวะไอ้จ้อน ผมไม่มีวิชาความรู้ที่ไหนเลยลุง หนังสือผมก็อ่านไม่ออกเขียนก็ไม่ได้อะ ผมก็ทำงานขายแรงงานนี่แหละอยู่ที่บ้านก็รับจ้างทำไร่ทำนาฟ้าฝนมันไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะลุงเท่าแก่เขาก็เลยเลิกจ้างฉันกับเมียก็เลยต้องละเหตุมาหางานทำที่กรุงเทพนี่แหละ ดีเหลือเกินแล้วเนี่ยได้มาทำงานที่นี่อ่ะอืมเอาถ้าอย่างนั้นมึงก็ตั้งอกตั้งใจนะอย่ามือยาวตีนยาวลักเล็กขโมยน้อยแบบเนี้ยคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเขาไม่ชอบรู้หรือเปล่าว่าจ้อน ครับครับลุงแล้วลุงมีหน้าที่อะไรครับเนี่ยกูคนขับรถให้คุณผู้หญิงเว้ยอะ เอ้าแล้วคุณผู้ชายอ่ะลุงไม่ขับให้เหรอครับไม่เว้ยคุณผู้ชายอ่ะแกเจ็บออดออดแอดแอดร่างกายแกไม่ค่อยดี แกก็อยู่ที่บ้านทำงานที่บ้านส่วนคุณผู้หญิงอ่ะท่านก็ไม่ค่อยจะทำอะไรอ่ะวันๆก็เที่ยวช้อปปิ้งคนรวยก็แบบนี้ละเว้ยเอ้า แล้วคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายไปเอาเงินทองเยอะแยะมากมายจากไหนมาใช้อะลุงบริษัทเขาใหญ่โตเขาจ้างให้ลูกน้องเขาทำ เขาไม่ต้องไปเสียเหงื่อแลกเงินเหมือนอย่างเราหรอกเว้ยจ้อน ครับครับลุงลุงมีอะไรลุงก็สั่งสอนผมด้วยนะครับอืมแล้วเมียเองอ่ะ นู่นครับอยู่กับป้าจูป้าจูกำลังสอนงานอยู่ครับ ฟากฝ่ายของอ้อยตอนนี้ก็ถูกฝึกงานโดยป้าจู อีหนู อ้าวกับข้าวกับปลามึงพอทำได้ไหมเนี่ย ก็พอได้อยู่นะจ๊ะป้า อร่อยหรือเปล่า มาไม่แดกเลยจ้าพ่อกับแม่ฉันน่ะบอกว่าฉันน่ะห้ามทำให้ใครกินเด็ดขาดนะจ๊ะป้า เออดีแล้วบอกกูตรงๆอ่ะ มึงก็ทำหน้าที่ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนนะฝุ่นสักเม็ดก็ห้ามให้มีนะหนูนะ คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายอ่ะท่านเจ้าสำอางเจ้าระเบียบเจ้ายศเจ้าอย่างซะด้วยอยู่ที่นี่ก็อย่านิ่งดูดายหากแม้ว่าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงถือของมึงก็ต้องไปรีบช้อนรีบจับรู้หรือเปล่า จ้ะป้าฉันขอบคุณป้ามากๆนะป้ามีอะไรป้าก็สั่งสอนฉันด้วย อืมเอ็งนี่ดูท่าทางจะใสซื่อดีนะเนี่ย ท่าทางจะไม่มีพิษมีภัยหน้าตาก็สะสวยหุ่นก็ดีได้รูปนมมึงนี่ก็ใหญ่ทีแรกกูเห็นนึกว่าหัวเด็กนึกว่ามึงอุ้มลูกมาด้วยแหมกูนึกว่าหัวเด็กที่แท้ก็นมมึงนี่เอง อุ้ยป้าอย่าพูดแบบนี้สิฉันอายนะจ๊ะเนี่ย มึงไม่ต้องอายหรอกเนี่ย นมกูเนี่ยแบนเป็นไม้กระดานกูยังไม่อายใครเลยนมมึงใหญ่ขนาดเนี้ยมึงต้องหมั่นโชว์หมั่นใช้รู้หรือเปล่าอีหนู จ๊ะป้าป้าสอนแต่เรื่องดีๆนะจ๊ะเนี่ย ก็ใช่ไงกูก็สอนแต่เรื่องดีๆไอ้ของไม่ดีกูไม่สอนหรอก จ๊ะป้า ฉันจะเชื่อฟังที่ป้าสอนก็แล้วกันนะจ๊ะ อืมอืมอืม ส่วนคุณผู้ชายบ้านนี้กับคุณผู้หญิงก็รู้สึกว่าจะมีอะไรแปลกๆทั้งสองคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากันสักเท่าไหร่ ตอนเช้าคุณผู้หญิงก็แยกออกไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวส่วนคุณผู้ชายก็มักจะเก็บตัวไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับใครไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลกลใด เออคุณเอกคะวันเนี้ยฉันจะไปเที่ยวที่สยามพารากอนนะคะ คุณจะไปอีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมไปบ่อยไปทุกวี่ทุกวันเลยล่ะครับคุณดาว ก็ฉันเบื่อนี่อยู่ที่บ้านคุณก็สังกตายการบ้านคุณก็ไม่ค่อยทำให้ฉันฉันเบื่อฉันเซ็งอ่ะคุณเอก โธ่ดาวคุณก็ต้องเข้าใจสิว่าผมอ่ะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ในครั้งนั้นร่างกายของผมก็ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ ไอ้ความเป็นชายของผมมันก็ไม่ค่อยผงาดเลย อย่าให้อีฉันรู้นะฮะคุณเอกว่าคุณน่ะไม่สู้กับฉันแต่ไปสู้กับอีดอกที่อื่นน่ะ โธ่อย่าพูดแบบนี้สิดาว เดี๋ยวคนรับใช้ได้ยินเข้าอ่ะมันจะหัวเราะเยาะฉันเอาได้ อย่ามัวแต่พูดดีฉันไปก่อนก็แล้วกันตะเคืองตะเคือง ครับคุณผู้หญิง ป่ะพาฉันไปพารากอนฉันอยากจะไปช็อปแก้เครียด ได้เลยครับคุณผู้หญิงรถรออยู่แล้วครับป่ะรีบพาฉันไปเถอะ และหลังจากที่ลุงเขื่อง พาคุณดาวคุณผู้หญิงบ้านนี้ออกไปเป็นที่เรียบร้อย ตอนนั้นคุณเอกซึ่งเป็นคุณผู้ชาย ก็ได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ใต้ร่มไม้ชายคาที่สวนหย่อม จังหวะเดียวกันกับอ้อยเดินผ่านมาก็เลยไปกล่าวทักทายคุณผู้ชายไต่ถามว่าแกอยากจะได้อะไร คุณผู้ชายอยากจะได้น้ำชาสักแก้วหรือเปล่าคะ อืมดีมากถ้าอย่างนั้นฉันขอน้ำชาสักแก้วหนึ่งก็แล้วกัน แล้วคุณผู้ชายอยากจะได้อย่างอื่นอีกด้วยหรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นก็อืมขอน้ำชาแก้วเดียวก็แล้วกัน เสร็จแล้วอ้อยมีอะไรทำอ้อยก็ไปทำก็แล้วกัน เหตุการณ์ของบ้านหลังนี้เป็นแบบนี้แทบทุกวันครับท่านผู้ฟัง คุณผู้ชายแกรู้สึกจะเป็นโรคซึมเศร้าเอาด้วย เมียก็ไม่ค่อยให้ความสนใจ และที่สำคัญคุณผู้ชายบ้านนี้ แกก็ไม่สามารถทำอะไรอย่างว่าไม่สามารถทำเรื่องบนเตียงให้กับคุณดาวคุณผู้หญิงได้อีกด้วย โดยเหตุนี้กระมังหากแม้สิ่งใดเป็นความสุขของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายแกก็จะปล่อยให้ไปโดยไม่เคยว่ากล่าวตักเตือนอะไรเลย และต่อมาไม่นานลุงเขื่อง เนื่องจากแก อายุเริ่มจะมากแล้วสุขภาพของแกก็ไม่ค่อยจะดีแกเจ็บออดออดแอดแอดมาเนิ่นนานหลายแรมเดือนแกก็เลยตัดสินใจลาออกและก็กลับไปอยู่ที่บ้านนอก ทีนี้หน้าที่ของคนขับรถจึงได้ขาดไป ในระหว่างที่คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงประกาศรับสมัครหาคนงานอยู่นั้น ก็ให้ไอ้จ้อนมาทำหน้าที่ขับรถแทนลุงเขื่องพลางๆซะก่อน และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้คุณดาวเริ่มสนิทสนมกับไอ้จ้อนมากยิ่งขึ้นคุณดาวหล่อนรู้สึกว่าไอ้จ้อนจะเป็นคนหน้าตาดีหุ่นห้างก็ perfect สีผิวก็ยังเป็นสีแทนน่ากินบางครั้งคุณดาวเห็นเข้าก็อดใจไม่ไหวต้องพูดจาเกี้ยวพาราสีไอ้จ้อนอยู่ไม่ได้ขาด จ้อนทำงานเหนื่อยหรือเปล่าวะ ไม่เหนื่อยครับคุณผู้หญิงสนุกดีครับอยู่กับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใจดี ให้เงินให้ทองผมสองคนผัวเมียใช้เยอะแยะมากมาย เมื่อก่อนตอนอยู่บ้านนอกไม่เคยมีเงินเหลือเก็บเหลือกำเลยนะครับตอนนี้มาอยู่กับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ตายปากหวานเหลือเกินนะจ๊ะจ้อนเนี่ย ว่าแต่ว่า จ้อนทำงานแบบเนี้ยไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับเมียสักเท่าไหร่เมียไม่หึงไม่หวงเหรอออกมานอกบ้านน่ะ ไม่ครับคุณผู้หญิงก็ออกมากับคุณผู้หญิงมันจะหึงทำไมล่ะครับอีกอย่างหนึ่งกลับไปที่ห้องอ่ะผมก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องนะครับคุณผู้หญิงตายเรื่องอะไรอ่ะที่ว่าไม่ขาดตกบกพร่องอ่ะทำอะไรเหรอจ๊ะที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบอ่ะ โอ้ยผมพูดไม่ได้นะครับคุณผู้หญิงถ้าพูดออกไปอ่ะ กลัวว่ามันจะหยาบคายกลัวว่าคุณผู้หญิงจะว่าผมลามกนะครับตายถึงขนาดนี้แล้วบอกฉันมาเถอะฉันอยากรู้ ก็ไอเรื่องอย่างว่านะครับผมไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยผมจัดให้อ้อยทุกๆวันวันละสองสามดอกเลยครับคุณผู้หญิง โธ่ พูดแบบนี้ฉันรู้สึกละเหี่ยใจเหลือเกินนะจ๊ะจอน ทำไมเหรอครับ ก็คุณผู้ชายของเธอนะสิ โธ่เอ้ยฉันละอายใจที่จะพูดจริงๆนะจอน โอ้ยคุณผู้หญิงไม่ต้องอายหรอกครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไอ้จอนพอจะช่วยเหลือได้ไอ้จอนก็ยินดีถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ที่ระบายก็ไม่เป็นไรครับเล่ามาได้เลยไอ้จอนก็อยากฟังครับคุณผู้หญิง ก็คุณผู้ชายของเธอหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อนแกก็ไม่ค่อยจัดให้ฉันเลยอะ นานๆครั้งถึงจะจัดสักที ผ่านมาห้าเดือนแล้วเนี่ยไม่ตกถึงท้องฉันเลยจ้ะจอน โหคุณผู้หญิงอยู่ได้ไงครับเนี่ยน่าสงสารคุณผู้หญิงเหลือเกินนะครับ อืม ฉันก็ว่าอย่างนั้นน่ะ ฉันจึงได้เพียงแค่เก็บกดความเศร้าโศกเสียใจเอาไว้ ฉันกดดันเหลือเกินจอนฉันอยากจะหาที่ระบายอ่ะฉันจะทำยังไงดี คุณผู้หญิงครับอย่าว่าไอ้จ้อนทะลึ่งตึงตังเลยนะครับ ทำไมอ่ะ คุณผู้หญิงก็ไปหาซื้อกินสิครับไปเที่ยวตามบาร์โฮสอ่ะ คนอื่นเขาก็ไปกันเยอะแยะนี่ครับคุณผู้หญิงไม่ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ถ้าฉันซื้อกินน่ะมันไม่ถูกจริตฉันอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าฉันอยากจะมีอะไรกับใครสักคนผู้ชายคนนั้นน่ะก็จะต้องตรงสเปคฉันอย่างจ้อนนะจ๊ะฮะคุณผู้หญิงพูดอะไรครับเนี่ยอุ๊ยฉันเผลอปากพูดออกไปอ่ะจ้อนไม่ต้องถือสานะ อะไรเนี่ยเผลอแป๊บเดียวฝนตกหนักเชียวนะเนี่ยมองเห็นถนนหรือเปล่าจ๊ะจ้อน ไม่ค่อยเห็นนะสิครับคุณผู้หญิงจะเอายังไงดีครับไปหาที่หลบฝนก่อนดีหรือเปล่า หลบตรงไหนดีอะใต้สะพานลอยดีหรือเปล่าครับจะบ้าเหรอจ้อนใต้สะพานลอยอ่ะคนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะรถราของเราก็สวยหรูเกิดใครมางัดมาแงะมันจะอันตรายรู้หรือเปล่าไปรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมเลยจ้าไปนะจ้อนไปหลบพักฝนให้ฝนหยุดฝนซาซะก่อนแล้วเราค่อยเดินทางต่อนะจ๊ะ ครับครับคุณผู้หญิงนี่พอดีเลยครับข้างหน้าเป็นโรงแรมเดี๋ยวผมจะโฉบเข้าไปเลยนะครับจ้าจ้อน หลังจากนั้นไอ้จอนก็เดินเข้าไปที่โรงแรมแล้วก็เดินกลับออกมาพร้อมบอกคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงเออจะให้เปิดกี่ห้องครับเนี่ย เอาห้องเดียวก็พอจอนเอาคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงจะให้ผมหลบอยู่ที่รถแล้วคุณผู้หญิงจะพักอยู่โรงแรมคนเดียวเหรอครับ ไม่อะจอนพักเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิฉันกลัวฉันกลัวว่าใครจะมาทำอันตรายฉันฉันอยู่คนเดียวไม่ได้อะถ้าอยู่คนเดียวอะฉันต้องแย่แน่เลยนะจ๊ะจอนนะนะจอนนะ แหมเอาไงดีครับเนี่ยก็ได้ก็ได้ครับผมก็อยากเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมเออจะดูแลคุณผู้หญิงเองครับ จ้ะจอนไหนอะกุญแจห้องเดี๋ยวผมไปหยิบแป๊บครับคุณผู้หญิงก็ไปรอที่ลิฟต์เลยก็แล้วกันนะครับได้จ้ะจอน หลังจากนั้นคนทั้งคู่ก็ขึ้นลิฟต์มุ่งตรงไปที่ห้องพักพอเข้าไปในห้องเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยไอ้จอนก็เหมือนจะรู้ใจคุณผู้หญิงมันโผล่ตัวเข้าไปกอดคุณผู้หญิงอย่างจังหนับ หมับเข้าให้ครับคุณผู้หญิงอุ๊ยจอนทำอะไรฉันเนี่ยฉันเป็นเจ้านายของจอนนะปล่อยปล่อยฉันนะจ๊ะจอนฉันยอมแล้วฉันยอมทุกอย่างทำอะไรฉันก็ได้แต่ฉันยอมอย่าทำฉันเลย แหมคุณผู้หญิงจะเอายังไงแน่ครับเนี่ย ปล่อยฉันทำอะไรก็ได้ทำไปเถอะแหมยิ่งฟังยิ่งสับสนถ้าอย่างนั้นก็ขอตามใจไอ้จอนเลยก็แล้วกันนะครับ จอนนะจอนอย่าทำอย่างนี้เลยสงสารฉันฉันมีผัวแล้วนะจอน โถคุณผู้หญิงผมเนี่ยเห็นอกเห็นใจคุณผู้หญิงมากเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชายทำอะไรอย่างว่าไม่ได้คุณผู้หญิงเนี่ยก็เป็นผู้มีพระคุณกับผมอย่างล้นพ้นหัว ผมขอตอบแทนคุณผู้หญิงด้วยการทำแบบนี้ให้คุณผู้หญิงมีความสุขก็แล้วกันนะครับ จอนเนี่ยเป็นคนกตัญญูกตเวทิตาจริงๆเอาล่ะฉันเห็นว่าจอนเป็นคนดีฉันยอมจอนก็แล้วกัน แต่จอนต้องทำให้ฉันมีความสุขนะครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมจะจัดให้สุดฝีมือเลยครับ และหลังจากนั้นไอ้จอนมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อ มันถอดเสื้อผ้าอาภรณ์ของคุณผู้หญิงออกทีละชิ้นทีละชิ้นจนไม่เหลืออะไรห่อหุ้มร่างกายเจ้าหล่อนเลย จากนั้นไอ้จอนก็เริ่มบรรเลงเพลงรักที่สุดแสนจะเร่าร้อนเข้าใส่เรือนร่างของคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงดาวไม่เจอไอ้แบบนี้มาเนิ่นนานถึงกับร่างกายสั่นละรัวริกเลยทีเดียว เธอติดอกติดใจในรสรักที่ไอ้จ้อนมอบให้เหลือเกินไอ้จ้อนเป็นเด็กหนุ่มอายุยี่สิบห้าหน้าตาหล่อเหลาหุ่นห้างผิวพรรณก็บึกบึนกำยำแต่ละท่วงท่าที่ไอ้จ้อนบรรเลงให้กับคุณผู้หญิง มันช่างหนักหน่วงและก็รุนแรงถูกอกถูกใจเธอเหลือเกิน และหลังจากที่เสร็จกิจเป็นที่เรียบร้อยรสรักของไอ้จ้อนมันก็ยังตราตรึงในจิตใจของคุณหญิงดาว เธอก็เลยเริ่มบรรเลงเพลงรักด้วยตัวเองอีกเป็นครั้งที่สอง โดยไอ้จ้อนนอนดูอยู่เฉยๆคุณนายดาวสาวใหญ่ร่านสวัสดบรรเลงเพลงรักด้วยตัวเองมันช่างสุดยอดจริงๆและหลังจากที่เสร็จกิจเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองคนก็มานอนออดอ้อนฉอล้อกัน คุณผู้หญิงครับมีความสุขหรือเปล่าครับเนี่ย สุขที่สุดเลยจ้ะจอนจอนฉันรักจอนเหลือเกินนะจอนเธอต้องเป็นผัวฉันให้ได้นะ หาคุณผู้หญิงจะให้ผมเป็นผัวเลยเหรอครับใช่คุณผู้ชายแกเจ็บออดออดแอดแอดอีกไม่นานนะก็คงจะตายไปรมรอ อดทนอีกสักหน่อยนะจอนนะอยู่เป็นผัวน้อยฉันแบบนี้ไปเรื่อยๆผัวฉันตายเมื่อไหร่อ่ะฉันจะยกยอเธอขึ้นมาเป็นผัวที่ออกหน้าออกตาจะตกแต่งให้ถูกต้องตามประเพณีเธอถูกใจฉันเหลือเกินน่ะ ผู้ชายผ่านมาในชีวิตฉันเยอะแยะมากมายฉันซื้อแดกแล้วก็เยอะฉันสารภาพเลยไม่ถูกใจฉันเท่าจอนจอน ฉันน่ะหึงเมียเธอเหลือเกินน่ะไม่อยากให้อีอ้อยมันได้เธอเลยอ่ะสัญญากับฉันได้ไหมว่าเธอจะไม่ทำแบบนี้กับอ้อยมันนะ โธ่คุณผู้หญิงครับอีอ้อยเป็นเมียผมถ้าเกิดผมไม่ทำอ่ะอ้อยมันก็ต้องสงสัยว่าผมไปมีอะไรกับคนอื่น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับผมจะจัดให้คุณผู้หญิงเยอะหน่อยส่วนอีอ้อยจะจัดให้น้อยๆเอาแบบไม่มีคุณภาพเอาแบบไม่ได้เรื่องได้ราวก็แล้วกันนะครับ จ้าสัญญาฉันแล้วนะจ๊ะจอน แล้วก็ฉันรับปากเลยถ้าผัวฉันตายเมื่อไหร่อ่ะฉันจะเอาเธอฉันอยากให้เธอเป็นผัวจ้ะจอนครับครับครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าผมจะได้เป็นผัวในอนาคตของคุณผู้หญิงแล้วแล้วก็ ผมจะหาเรื่องเลิกกับอีดาวนะครับ แผนเธอสุดยอดเลยอะจอนแต่ว่าต่อหน้าตอนที่เราอยู่กันสองคนนะไม่ต้องเรียกฉันว่าคุณผู้หญิงนะเรียกฉันว่าดาวหรือเรียกว่าเมียจ๋าก็ได้นะจ๊ะจอนนะจ๊ะผัวจ๋า จ้าเมียจ๋าแหมทำเสียงแบบนี้ขออีกสักหนึ่งดอกก็แล้วกันนะครับเมียรัก <laughs> ได้เลยจ้ะผัวจ๋า หลังจากนั้นทั้งคู่ก็บรรเลงเพลงรักกันอีกเป็นครั้งที่สามกว่าจะกลับบ้านได้ทั้งคู่ก็ขึ้นสวรรค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าช่างมีความสุขจริงๆนะครับไอ้จ้อนกับคุณนายดาวเนี่ย และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทุกวันคุณนายดาวกับไอ้จ้อนก็จะต้องออกมาทำอะไรอย่างว่ากันแบบนี้อยู่ทุกๆวัน ฝากฝ่ายของอ้อยรู้สึกว่าช่วงนี้เธอไม่มีความสุขเลยเพราะไอ้จ้อนไม่ค่อยทำการบ้านให้ ทำบ้างก็ไม่ค่อยมีคุณภาพทำแบบขอไปทีทำแบบจักจักจึงจึงแป๊บแป๊บก็เลิกมันเลยทำให้จิตใจของอ้อยห่อเหี่ยวไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงไม่ค่อยจะมีรอยยิ้มเหมือนกับเมื่อก่อนสักเท่าไหร่บางครั้งบางคราวก็ทำงานเหม่อลอยบางครั้งก็ทำถ้วยกาแฟของคุณเอกตกแตก อ้อยเป็นอะไรอ่ะ อ๋อเออคุณเอกอ้อยขอโทษค่ะ อ้อยเหม่อลอยอ่ะ เหม่อลอยเรื่องอะไรอ่ะอ้อย ก็ผัวอ้อยอ่ะช่วงเนี้ยไม่ค่อยเอาอกเอาใจอ้อยเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วค่ะ อืม ฉันก็เข้าใจนะ เมียฉันก็เหมือนกันน่ะ ตอนที่ว่าอยู่กับลุงเขื่องอ่ะก็ไม่ค่อยออกบ้านบ่อยขนาดนี้ตอนเนี้ยมีจ้อนขับรถให้ ออกบ้านแทบไม่เว้นแต่ละวันน่ะกลับแต่ละครั้งก็ดึกดึกดื่นดื่น เออ ฉันเองก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากอ้อยหรอก เอ้าแล้วคุณผู้ชายไม่มีความสุขเหรอคะ ไม่อ่ะฉันไม่มีอ่ะ ฉันอยู่อย่างนี้ก็อยู่แบบสังกตายร่างกายของฉันก็ไม่ค่อยดี ถ้าเกิดว่าอ้อยมีอะไรไม่สบายใจ ก็มาพูดคุยให้ฉันฟังได้ หากแม้ว่าฉันให้คำปรึกษาอ้อยได้ฉันก็ยินดี ค่ะคุณผู้ชาย แต่ว่าอ้อยเกรงใจนะคะอ้อยเป็นแค่คนรับใช้ ไม่เป็นไรหรอกอ้อยฉันเองก็อยากมีเพื่อนคู่คุยด้วยฉันเองก็เหงาอะ เอาเป็นว่าเราสองคนต่างคนต่างเหงาหากแม้ว่าใครเหงากว่าก็มานั่งพูดคุยกันก็แล้วกันนะจ๊ะอ้อย ค่ะคุณผู้ชาย หลังจากนั้นคุณผู้ชายกับอ้อยก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น ทั้งสองคนต่างพูดจาพาทีต่างเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันในทุกๆวัน และแล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับท่านผู้ฟัง รู้สึกว่าวันนั้นคุณผู้ชายจะนอนอยู่บนบ้านส่วนอ้อยก็ทำความสะอาดช่วยป้าจูอยู่ในครัว คุณผู้หญิงรู้สึกว่าแกจะทนความคิดถึงที่มีต่อไอ้จ้อนไม่ไหว แกก็เลยตัดสินใจเรียกไอ้จ้อนเข้ามาที่ห้องเก็บของ จอนฉันทนไม่ไหวแล้วเว้ยฉันคิดถึงจ้อนเหลือเกิน คุณผู้หญิงครับที่นี่มันไม่เหมาะนะครับเนี่ยเดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีอ่ะ ไม่เป็นไร นะจอนนะนะแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันมีความสุขเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบขึ้นไปหาคุณเอกเขา ได้ได้ครับคุณผู้หญิงถ้าอย่างนั้นก็รีบหน่อยนะครับแหมตรงนี้มันไม่เหมาะอ่ะไปข้างนอกไม่ดีกว่านะครับไม่จอนฉันน้ำเดินแล้วว่าฉันไม่ไหวฉันไม่ไหวจริงๆอะจอนช่วยฉันก่อนนะนะจอนนะ ครับครับคุณผู้หญิงถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไอ้จอนจะจัดให้แบบรูดปรื้ดรูดปรื้ดเลยครับ จ้าจอน หลังจากนั้นไอ้จอนกับคุณผู้หญิงก็ไม่อายฟ้าอายดินไม่อายผีสางเทวดาไม่อายเจ้าภูมิเจ้าที่ ทั้งสองคนเริงรักเริงสวาทกันในห้องเก็บของ จังหวะเดียวกันนั่นเอง คุณเอกก็เดินผ่านมาได้ยินเสียงหัวร่อต่อกระซิก จับสำเนียงจับน้ำเสียงได้ว่าเป็นเสียงของไอ้จ้อนกับเมียเขา คุณเอกตกใจเสียอกเสียใจบวกกับความโมโห ถึงกับเรี่ยวแรงไม่รู้มาจากไหนถีบประตูห้องเก็บของเข้าไป หญิงโฉดชายชั่วมึงทำอะไรกันเนี่ย เอาคุณผู้ชายคุณผู้หญิงไหนบอกว่าคุณผู้ชายหลับอยู่ยังไงล่ะครับ ก็ใช่นะสิจอนฉันไม่ตั้งใจอ่ะเออคุณเอกเข้าใจผิดนะคะมาช่วยจอนหาของอ่ะ หาของทำไมต้องล็อกประตูและทำไมเสื้อแสงถึงไม่ใส่หน้าอับหน้าอายเหลือเกินเนี่ยทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะฮะบอกฉันมาจอนดาว โธ่ คุณเอกคะฉันเสียใจเหลือเกินนะ หลังจากที่คุณเอกพูดด้วยอาการโมโหหรือว่าอะไรก็ไม่อาจจะทราบได้แกหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาพร้อมกับถ่ายร่างกายที่เปลือยเปล่าของไอ้จ้อนกับคุณดาวเอาไว้ ฉันบันทึกเอาไว้หมดละทั้งภาพทั้งวิดีโอ เธออะไปเซ็นใบหย่าให้ฉันเลยดาวพรุ่งเนี้ย โธ่คุณเอกจะทำขนาดนี้เลยอะก็คุณเอกมอบความสุขให้ฉันไม่ได้ฉันก็ต้องหาเศษหาเลยอะ นี่ยังไงเล่ายอมรับมาแล้วฉันบันทึกวิดีโอเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วย เซ็นใบหย่าให้ฉันด้วยเราขาดกันตั้งแต่วันนี้เงินทองทรัพย์สินฉันจะแบ่งให้ ให้ไปมากโขก็แล้วกันเธอคงจะไม่อดอยากคงจะไม่ลำบากแน่นอนดาว ถ้ารักมันมากไอ้จ้อนก็เอามันไปอยู่ด้วย เอา พอดีเลยอ้อยดูสิว่าผัวของเธอทำอะไรกับเมียฉัน โธ่พี่จ้อนทำแบบนี้ได้ยังไงอะ มีหน้าละพี่ไม่จัดให้อ้อยเลย มีหน้าละปล่อยให้อ้อยอดอยากปากแห้งไม่ตกถึงท้องที่ไหนได้พี่ก็มาซวบอิโมโซคุณนายดาวอยู่นี่เองคุณนายก็เลวเหลือเกินนะ ฉันกับพี่เลิกกันตั้งแต่วันนี้นะจ๊ะ พี่จอนพี่เลวเหลือเกินนะพี่สัญญากับพ่อแม่ฉันว่ายังไงพี่จะดูแลฉันนะ โธ่อ้อยพี่ขอโทษให้อภัยพี่นะ พี่ พี่ไปอยู่กับคุณนายเธอไหนๆพี่สองคนก็กระดุยกันถึงขนาดนี้แล้วว่า ไปใช้ชีวิตให้สุขสบายเถอะนะพี่ฉันจะทำงานที่นี่ต่อไป อย่างน้อยๆคนในบ้านนี้ก็ไม่เคยรังแกฉันเลยไปเถอะนะพี่ ดีแล้วตัดสินใจถูกแล้วอ้อยหญิงโฉดชายชั่วให้มันไปอยู่ด้วยกัน แต่ไม่ต้องกลัวหรอกเงินทองที่ฉันให้ก็คงจะไม่ทำให้เธอสองคนน่ะต้องลำบาก คงจะสุขสบายกันตลอดชีวิต แลกกับเธอต้องให้อิสระฉันไม่รู้ว่าฉันจะสรรหาคำด่าคำไหนมาด่าเธอได้อะดาว โถเอ้ย โธ่คุณเอก ถ้าคุณเอกคิดดีแล้วก็ได้ ป้าจ้อนไปอยู่กับฉันฉันจะไม่ให้จ้อนลำบากเลยขออย่างเดียวจัดให้ฉันทุกวันก็แล้วกันนะจ๊ะจ้อน โธ่คุณผู้หญิงหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ยังพูดแบบนี้อยู่อีก เออก็ได้ครับคุณผู้ชายขอบคุณที่ให้โอกาสผมถ้าอย่างนั้นผมลาแล้วครับ ปะดาวเมียจ๋า เราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน จ้า จอนผัวจ๋า ไป ไปกันนะ ลาก่อนคฤหาสน์หลังนี้ ลาก่อนนะคะ คุณเอก หลังจากนั้นไอ้จ้อนก็ได้พาคุณดาวเมียรักเดินทางออกจากคฤหาสน์แห่งนี้ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน หลังจากนั้นเช้าวันต่อมา อ้อยก็หน้าตาเศร้าสร้อย เดินมาหาคุณเอก คุณเอกคะ น้ำชาค่ะ โธ่อ้อยขนาดนี้แล้วยังทำหน้าตาเศร้าสร้อยอยู่อีกเหรอ พอสิ้นเสียงของคุณเอก ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ฟัง อ้อยก็หน้าตาระรื่น ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาทันที ไม่เพียงเท่านั้น เธอยังขึ้นมานั่งร่วมเรียงเคียงเก้าอี้เดียวกันกับคุณเอกอีกด้วย พี่เอกฉลาดจริงๆนะคะเนี่ย วางแผนได้สุดยอดเลยอะ ก็ใช่นะสิอ้อย เมื่อวานเนี่ยรู้หรือเปล่า ฉันน่ะเป็นคนเอายาปลุกเซ็กให้กับดาวกินเอง ฉันรู้มาเนิ่นนานแล้วล่ะ ว่าไอ้สองคนเนี่ยมันมีอะไรกัน ปกติเมียฉันจะมาออดอ้อนฉอเลาะให้ฉันทำอะไรอย่างว่าให้ แต่ว่าช่วงหลังๆ ตอนที่ว่าไอ้จ้อนน่ะ มันเป็นคนขับรถ เมียฉันก็ไม่เคยสนอกสนใจอะไรฉันอีกเลย เมื่อวานฉันก็เลยตัดสินใจเอายาปลุกเซ็กให้กิน สุดท้ายก็ทนไม่ไหว ก็ต้องทำอะไรอย่างว่ากับไอ้จ้อน ฉันน่ะสังเกตแล้วก็เลยเดินตามมา ก็เป็นจริงอย่างที่ฉันคิดจริงๆ เป็นยังไงล่ะจ๊ะอ้อย แผนฉันน่ะสุดยอดหรือเปล่า <laughs> สุดยอดจริงๆค่ะคุณเอก ผัวจ๋าผัวเก่งเหลือเกินน่ะ ไม่เสียแรงที่เมียไว้ใจผัวนะจ๊ะ เราสองคนก็ต่างเข้าอกเข้าใจกัน ทั้งๆที่เราสองคนก็มีอะไรกันมาเนิ่นนานแล้ว อาจจะมีมาก่อนไอ้จ้อนกับอีดาวซะอีก เก่งนะอ้อยเนี่ย ไม่เคยปิปาก ไม่แสดงอาการมีพิรุธผิดสังเกตอะไรให้ใครรู้เลย แบบนี้สิ ที่จะสมเป็นเมียของฉัน จ่าเอกผัวจ๋าผัวว่ายังไงเมียก็ว่าตามนั้นน่ะ ดีมาก เดี๋ยวเอ่อขอเวลาอีกสักหน่อย เดี๋ยวเราตกแต่งกันให้ถูกต้อง แล้วฉันน่ะจะยกอ้อยขึ้นมาเป็นเมียอย่างออกหน้าออกตานะอ้อยนะ ค่ะเอกผัวขา เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ฟัง ไม่เพียงแค่คุณหญิงดาวเท่านั้นหรอกครับ ที่ตั้งใจจะสวมเขาให้กับคุณเอก อยากจะให้คุณเอกตาย เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับผัวใหม่อย่างไอ้จ้อน สุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกแผนตลบหลังเข้า โดยคุณเอกแล้วก็อ้อยนั่นเอง ไม่นึกไม่ฝันจริงๆครับ ว่าสุดท้ายคนที่มีความสุขจริงๆก็คือคุณเอกกับอ้อย เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ฟัง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ